เคยทำคลิปในเรื่องของการให้อภัยผู้อื่นไปหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการในการให้อภัยตัวเองค่ะนะถ้าหากว่าคุณคือคนหนึ่งที่เคยทำความผิด เคยตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างที่ผิดแล้วมันกระทบในทางที่ไม่ดีกับคนอื่น คนที่คุณรักหรือคนรอบตัวคุณอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในบริบทอะไรก็ตามนะคะ แล้วคุณรู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้คุณก็ยังไม่สามารถที่จะให้อภัยตัวเองได้นะคะ วิธีการคือแบบนี้ค่ะ ให้คุณคิดแบบนี้ คือไม่ว่าคุณจะกลับไปทำซ้ำเหตุการณ์นั้นอีกกี่รอบอะค่ะ คุณก็จะตัดสินใจแบบนั้นอยู่ดี อันนี้คือความจริงนะคะ อันนี้ไม่ได้คิดสวย คิดเขาเรียกว่าไม่ได้พับไม่ได้โลกสวยนะคะ แต่ว่าไม่ว่าคุณกลับไปกี่ครั้งอะค่ะ คุณก็จะตัดสินใจแบบเดิม เพราะอะไรคะ ลองคิดเหตุผลดีๆ เพราะว่าวันนั้นคุณรู้แค่นั้น คุณมีสติปัญญาแค่นั้น คุณมีประสบการณ์แค่นั้น คุณไม่รู้ดีไปกว่านั้น เพราะถ้าคุณรู้ดีกว่านั้น คุณก็ตัดสินใจแตกต่างไปจากที่คุณตัดสินใจแล้วสิ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณกลับไปเล่นซ้ำ replay เหมือน replay หนังฉายซ้ำอะอีก100 รอบอะค่ะ คุณก็จะเลือกแบบเดิม ดังนั้นมันเปล่าประโยชน์ที่คุณจะโทษตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือว่าวันนั้นคุณทำดีที่สุดแล้ว ด้วยสติปัญญาความรู้และทรัพยากรทั้งหมดที่คุณมีอยู่ในตัวเอง นะ พลังใจพลังกาย support เพื่อนเขาเรียกทุกอย่างที่คุณมีอยู่ในชีวิตณตอนนั้นน่ะนะคะ คุณตัดสินใจได้ดีที่สุดแล้วณตอนนั้นได้แบบนั้น นะคะพอคุณเลยเหตุการณ์ผ่านพ้นเหตุการณ์มาแล้วมันง่ายมากค่ะ ที่วันนี้คุณจะบอกว่ารู้งี้วันนั้นทำไมฉันไม่ตัดสินใจอีกแบบหนึ่ง รู้งี้วันนั้นทำไมฉันไม่ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ให้เร็วกว่านี้ รู้งี้วันนั้นทำไมฉันไม่ลาออกมา ฉันจะทนอยู่ที่นี่ทำไมตั้ง20 ปีกับงานที่ฉันรู้สึกเกลียด ถูกไหมคะ ก็เพราะวันนั้นไม่รู้ไง <laughs> นึกออกไหมคะ ก็เพราะวันนั้นไม่รู้ ถ้ารู้ก็ออกมาตั้งนานแล้วสิ ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นคนเราอะ ทำไมเราถึงย้ำคิดย้ำทำอยู่กับไอ้การตัดสินใจผิดๆของเราแล้วไม่ยอมให้อภัยตัวเองสักที มันเป็นเพราะว่าวันเนี้ยคุณยังไม่ได้มีชีวิตแบบที่คุณต้องการ คุณยังมีความทุกข์ ที่เป็นผลลัพธ์จากเรื่องเรื่องนั้นในอดีตที่คุณตัดสินใจผิดไปนะคะ แทนที่คุณจะมัวเสียเวลาย้ำคิดย้ำทำอยู่กับไอ้การตัดสินใจที่ผิดนั้นน่ะนะคะ คุณมาคิดแก้ปัญหาวันนี้และทำชีวิตของคุณน่ะให้สมหวังในเรื่องเหล่านั้นน่ะไม่ดีกว่าหรอคะ ในเมื่อคุณต้องเสียพลังงานไปกับการคิดเรื่องเหล่านี้อยู่ดี คุณเอาพลังงานนั้นมาคิดเกี่ยวกับเรื่องวันนี้และอนาคตไม่ดีกว่าหรอคะนะคะ และยอมรับไปเลยค่ะว่าวันนั้นต่อให้คุณกลับไปเล่นหนังซ้ำใหม่อีกกี่รอบคุณก็จะทำแบบนั้นนะ เพราะวันนั้นคุณทำดีที่สุดแล้วจริงๆ